มาสูงแท้พี่น้องประเทศลายตัวตะกันในวันที่สิบเดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันยี่สิบสามค่ะ เมื่อว่า วันที่เก้าเดือนธันวาคม พี่น้องเฮาหลายก็ได้ได้ด้วยข่าว สวยดีมีเย้ายากุ้ยน่ะเจืออัน ไปได้ด้วย ซึกเทียนเอ พีเดียเขาคอนเฮียงกันเสียเปิดตัดตังยือกาซึกมัน ตีดองงี เลกีในวงกลางอันไหน เขาลันว่าอยู่ใน อึ่งเมืองหลวงเจเวงจอกนี้ ปางตึกได้เป็นกว่ายามกลางในเจ้าเจ็ดโมงไป ซึ่งมัน กวนหลงลู่ซุ่มนั้นก็ตายหนึ่งก็แลมาเจ็บสามก็ พอข้ามาด้วยดีใน นาซึกปางตึก ที เอ็น เอ เขา ใกล้ๆเฮียนซึกเสตึก ยงโตซาก็เลยว่า ปีนอทั้งหลาย สวยปีเม ข่าวตีเตียโตไว้เพราะเป็นไผ่ที่เราเขา ลองว่ามกตึกเฮียนศึกเสเปิดตัดตัง ซึกมานั่นมาเจ็บ สามถึงสี่ก้อเทียงลูกก่อน กวย อันตายนั่นเป็นถึงจันปุก เย่าก็ลูกน้องนั่นก็สองก้อเขาลาจึงนั้นเอาไว้ กำในเมื่อพี่น้องข้าหันว่า กอง สี่เล่า อันที่เขาซิมไหล เอออันนี้ก็ซิมไหลเหมือนกัน เขาเรามีศักดิ์ศรีหลักฐานนาซึกปางตึกเปลี่ยนกว่า ลองติ ในพื้นที่เอาไว้ พอข้ามาด้วย อันไรยื้อกันที่ไหน เปียกกว่าหลายหลายดี ปอดของในอันปืนหน้าซึกปางตึก นำไว้เพราะอิงอะไรสเตจจริงได้ กามาลาเซียวกดขาย หอดถึงมาดังลอยตีเมืองจีละ ย่ามเดียวกว่าปอดีแล้ว พี่น้องข่าวได้ฮู้กันดี กว่าปอที่ เมืองหลวง จอกนี้ อันไรตัดตั้งเสียยือกาซึกมันกวยกว่าหนึ่งลำเขาว่าจึงนั้น จันปูตายหนึ่งก็ มาเจ็บสามถึงสี่ก็ หรือได้ง่ายไปซิมไล มากองเที่ยงโฮมบา กองทางสีเนา เอออันนี้เขาหันมีเช่นนั้นปีนอทั้งหลาย ยามเดี๋ยวในปอเฮาคามาด้วย ซึกมันอ่ำโกโคเขียว กวยกาไล่ไม่ใจลอง พีเดีย และ TNLA เขาลาจริงนะ ซึกโคเขียวนั่นได้ป้อยเดเนี่ยจูยาด้วยเนี่ยอำเรียก ขล่องขลายสัง ย้อนว่าฮัดตึกแหลมฮัดมังอำฮัดเข่งได้จูยาดุมดุมปอดของมันเป็นหมูเจห้าน้ำคำห้า กวยอันก็ดีล่ำกันตึกกันยื้อกันห้ำกันที่นั่นเนี่ยเป็นเทียนไอเขาปิดหน้าซึกเสด็จตึกมาน่ะ อันในเมื่อมีนาซึกปางตึกก็ใครมาท่าสางนี่พี่น้องเขาขายอีกหนึ่งว่า ซึกได้ลุ่มมีห้าเฮ็ดสำเร็จเตียกซึ่งเงินลา คอเขียว เตมาเลกะต่อสางกุ้ยนี่ยังขานใจ เอากองมายังอำไร ยังตีไรนุ่งเสื้อผ้าคนมึงสิไรเลกะ สันต่อสั่ง หูสน เมืองงอหายกุยจอกมีหลายหลายปี ปีดาวหูปันเฮียนังหลาย เพราะเลยว่าปฏิมาสูงสิ่งได้เอาคาอำฮัดต้ง เขาซ้ำดีว่าหือดีจ้ะ กวยลองเต้เปิงเปลี่ยน เอล พี พี เอาคาอยู่ปอตอนนั้น เตคู่ดีว่าเอ็นเฮียงเทียนอีแน่อำงายเย้าวันเมื่อ ปลายโฮมป้าผีเดียบเทียงลูกก่อน ปอควันเฮียงกันตั้งขางนู้ โกกลางแล้วโคเขียวซ้ำดีกว่าอยู่เรื่องนี้ ในวงการเขาเสียนั่นเอาไว้จองมันเด็กขานใจห้าดองไหน ปีนอกทั้งหลาย อันนี้ก็วุ่นเลย ปาดีเมื่อสูงสิ่งใดดับสิ่งใด โลหมอเป่าหมอสวดเธออยู่ลวดกุยวงกลางจุ้มยิบกองกลางมันนำนะ จะได้อยู่วงกลางเท่าไร โกกัง ขางเค ปีนอกเขาบอกได้ว่ามีหลายจุ้ม จุ้มเล็กๆมันจุ้มปิรุจิเท่าข้าไปนับปลาเทียงรู้ก่อน อันเขานับกันในจุ้มใหญ่ๆอันมีเชียงกองเฮียงขึงเชียงเงิน ไผซ้ำเฮ็ดเป็นไรมีมาล่ะเฮ็ดให้เขาจะได้มีดังหัดหาในหัดตึกซึกมา อันเฮ็ดให้เปลี่ยนมานั่นก็ โคเขียว อะไรโคเขียวก็ยอมรับว่าเป็นรองที่เขาออกมาในเจ้าเสือเลี้ยง เวกาวันเมื่อไร โคเขียวจองไรไม่ใจเลยจองไรกูเทียนอะไรห้า ไล่ไม่ใจสิมก้าไล่กูบ้า ย้อนมาในด้านการศึกลอกเล่นเกมการเมืองการตึกเสียได้เทียนอีเขาเรียกลายตักสิ่งนิ่งใหม่ มาเปลี่ยนรอยสามหุย นักกาอยู่ดังเหนือด้วยที่มาหูเขาพี่น้องทั้งหลาย เผยอยู่ด้านหลังเผยปันเฮียงเผยส่งกองกามามือสิ้นยามปัน อำลาดก็ปาริมาสูงสิได้ค่ะลีหู้ลี เตป่องใจ ตีไหนเอาไว้ เตฮัดขิงได้เทียนไอ เตลึกเตฮอเมื่ออยู่ที่ลอยน้ำสั่นวันตรงนั้น ลาดจริงก็เยา อำยุมโคเขียวไรโคเขียวก็ตึงยุ่มยำตัวเองว่า ตัวเก่าว่าเฮ็ดอะไร อำมีอะไรเป็นสิ่งนั้น ปีนอกหูปัญญาทั้งหลาย มันเปลี่ยนกว่าไล่ในเอาไว้ เฮ็ดสังเลยโคเขียวซ้ำบ่ไรงีลอมลอมนี่ตับสิ่งสิ่งได้เอาค่ะจุ่มใน เฮาเฮ็ดเอาหังกุยค่ะ ปีนอกทั้งหลายอันในการทัศน์ ค้างเขียอีต้งหนึ่งกว่ามาอ่ำหันหัวเฮาลาลาก็ย้อนโคเขียวปันเฮียงเลย ยุกยองยองอ้ำ อ่ำพัดเขียงด้าสันคัดอีสังเตียมือก่อนก่อน ถึงมายามเดี๋ยวจุ้ม ห้าจุ้มหกนำพกากดขายตุ้งหนึ่งกว่ามาพี่น้องค่ะก่อน กับนั้นแน่โกก้างมีเอ็นมีเฮียง เหยียบย่ำมาถึงนั่งตั้งยามที่ไหน ย้อนว่าโคเขียว เอาเฮียงเสนมาขิงตาปอจานมือนั่นอำด้วยในพื้นที่ตั้งยานปอดห้องที่ไหนเฮาติได้อยู่เศร้าไว้จึง เปิ้นนำเปิ้นดีเฮานำเฮาดีโคเขียวในวันนี้ได้ ปีแล้วทั้งหลาย กว่ากว่ามามา ที่เราเองเขาเก็บขอนย้อนเงินเหนือคนเมืองใด เรียกป้องกลางมามือสิ้นยามเอาคนเมืองใดก็มีดังหนัก เจ๊ได้เผยซ้ำ ปันเฮียงผู้เขียนเสได้เฮียงเหยื่อขึ้นมาขิงตาเจ้าของแผ่นดินไหน อันนี้ก็ซิโคเขียววางให้ นี่เขาเจ้าได้เหมือนจะ อันนี้เป็นการทัศน์นี่ว่าเขาเจ้าได้ยอมรับอยู่ว่าเออเมียนะมันก็ลูกที่เขาไอ้กว่าไว้นะเว้ยกันมาเดี๋ยวนี้มันสร้างกินห้าเยาเออ ปีดอกทั้งหลาย เป็นกว่าไล่ในเอาไว้ ยามเดี๋ยวนี้ เมื่อเจ้าซึกสู้เขา เจ้าพงหาน เจ้าพงหนุ่ม เจ้าหินเสียง เจ้าวุ้นอ่องเขาสิได้ จองเขาดีเกลิดไล่ห้าเปียสนาปัญหาใน ยมย้ำว่าเจ้าวุ้นอ่องก็ดีมเกเลย ย้อนว่าก็อยู่ในวงการเพื่อน ว่าตีหน้าเพื่อนเจ้าเพื่อนเพื่อนก็ลาดปันเปิงการเพื่อนนั้นเพื่อนใครใครเปลี่ยนนั้นเพื่อนใครเถียบถือเอาเมืองได้ เพราะมันเจ้าอ่ำออกมาด้านนอกเสด็จทัดสังด้วยเงาลายเมืองใดปัดปืนจึงเมืองมาเลย ปีดอกปันแห้งทั้งหลาย ก็เรียกผู้ว่าด้านนอกเป็นอีสังเอาไว้ วันเมื่อไหร่ TNLA กึ่งกลางมีเอ็นมีเฮียงเลยหลักเตียกเลี้ยงว่าประลองปีนี้ เพลาดไม้พุ่งตาพุ่งเกี่ยวละ ด้านหลังนี้เขาเป็นก้นแผ่นดินเดียวกัน ปืนเขามีมาในเมื่อปานหอเสียงหอคำสือขันฟ้า ก้วยมือเดียวได้เขายิบกองเมื่อยิบค้อนจะได้ขึ้นมาขิงตาย้อน ปานเขาหาย่ามห้าเขียน เปิ้นถามเตียนหูนับปอป้อมไรเอลองตี ปีน้องอะไร เออเจ้าไหนเนี่ยก็จะได้วนกัน เตไลวนหัน ตีในป้าอยู่โย อยู่ที่รายการได้คลาจึงนั้นเอาไว้ ลองว่าเทียนกว่ามกเยื่อกว่าเป้าเยื่อ ซึกมานตายก็ลีเทียนตายก็ลี อยู่ในรายการเนี่ยไปโฟกัส ตีนั่น กวยกา ใครคนเมืองใต้หันว่าเผยเคียดให้เขาจะในมีเฮียงกองเฮียงโกนเฮียงเงินแหละ เฮียง ขี่เน็กติ๊กติงเลยเป้กินได้ขึ้นอ่ะเผยเคียด มันเตะดีแล้วมัน ปอปอกเลยมีมาเตะสันทีนั่น ใครคนเมืองหันดีนั่น ขาเอาเมืองใต้กว่านี่ก็ว่าสี่สิบเจ็ดรายการลาตาสีเมื่อเดียวเฮ็ดสไลตึกอยู่ในเมืองเฮาล่ะดับจุ่มห้าดับจุ่มหก พี่น้องทั้งหลาย โกก้างยิบกองกลางกงในกลางงางสางเล่าสางเล่าในเมืองใด ปาริมาสูงได้ดับสูงได้เนี่ยที่ไรวนดีได้ ย้อนห้าพี่น้องกลุ่มเอากันตายเลยเปิ้นจังมาเอากองงาเฮาเออ เปิ้นจังไรมาป้อถูกคนเมืองเฮาเออ เปิ้นจังไรเก็บขอนย้อนเงินกวนวานกวนเมืองเสียก่อนซื้อกองกลาง เสียมกาขุดเฮคำตัดไม้ขายเรียกกองสิปีมันเฮาขึ้นเออ ของใจ มันเป็นกว่าสิ่งนั้นนะ ลองพ่อห่มได้ ไปปอปอกอะไรนี่มา เต็มทีเต็มทุน ปีดอกทั้งหลาย เปิ้นได้เฮ็ดมน กินปลา หาที่ตั้งหาเงาลายมันนี่หลีงามงาม เหมือนมวนกว่ากินปลาอันคำเนียงนั่นเงาลายการเมืองมือเดียวเหมือนนั้นจุ่มยิบกองกลางเขาเอาตื้อดังเลยสิได้หิมกัน เกาใครไม่เคยดีเกาใครเฮ็ดขุนไม่เคยเฮ็ดโจรในมีเตรียมกว่าสิ่งปอดหอก จุ่มยิบกองกลางใต้นี่ป้ายวันนี้เปลี่ยนไว้เรียกไล่ หาไล่มันให้เป็นอินเฮียงเมืองอีหนึ่ง ในสู่เจ้าได้ใจสู่เจ้าได้หู้สิ รายการทางรู้ก่อนว่าเฉลยเขาได้เขาตีมาดีแล้วเมื่อได้เฮสนิมีเฮียงออกนั่นก่อนห้า ฮัดขิงตาอาตุยาสิมกามานบ่ได้คือหมินเข้ามาลึงตึกปลาหาหลายปอกหลายปังหลายกำในเอ มันสร้างกินเฮาอ่ะ เออพี่น้องหูปันแห้งทั้งหลาย ลองใน เมื่อมันปอกปอกเลยมีมาหน้าซึกปางตึก เอามาโต้ไต่นี้คนเมืองได้แลทัดสางว่าจ้อมกัน ตองงี เย่าก็เลกี้ในวงการอันไหน มันอยู่ในเอิงเมืองหลวงเวงเกียกมีเตมีตั้งเสียหนึ่งอันลูกตั้งเมืองหลวงดีกว่าตั้งตองกี่ เลกี้เย่าก็แต่ดีกว่าเมืองกูท่า อันเฉลย พี ดี เอฟ มกสิตัดตั้งเปิดให้กามานกวยเสีย ยื้อไร จันปู่ซึ่งมันกวยนึงก็มาเจ็บ เทียงสีก็ไล่กองแท่งสีเล่า เมื่อเราเขาหันศักดิ์ศรีรักษา ปีน้องหัวปันเฮียนั่งหลาย อันไหนยอ ปอมันยื้อมันตาสีมันตีปังตึกอ่ำเจ็บขอนย้อนเงินอ่ำรูลายพิวไม่แหมตายคนเมืองใดเข้าว่ายื้อเลย กวยอย่ากว่ายื้อดีวานไตอย่าให้วานไตห้ามอย่าให้คนเมืองยามมาในห้องมา เวกาเป็นลายหอลายหลึกลายเขียนให้เมืองใต้สุขสัก วันตั้งนานนั่นเขียนลงเมืองใต้เออ บาดีเมืองสูงถึงใต้ เมื่อมุกไพ่เล็ก จอยหมด ปอมุกไพ่เดี๋ยวมันเดี๋ยวเมืองเดี๋ยวนำมาหดเฮอปอจอด แกแล้วก็มันขันใจเฮาพี่น้องเลย ได้หาลองพ่อมพงกันสิเดเกลีปัน ขันขันไทยไทย วงกลางใต้ห้าวงกลางเจ้าคือห้าเจือน เขามาเอากันตายในเมืองใต้ฉะนั้นเดลิเกจึงเอเงินเจือกมัน เมื่อไร ฝาก เอฟ ซี หวนแหง แชร์ปืนเพรายการอันไหน มาสู่ครับ